สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้ศุกร์ที่หนึ่งสิงหาคมนะครับเดือนกรกฎาคมผ่านไปอย่างรวดเร็วมากนะครับราคาทองคำยังคงเคลื่อนไหวผันผวนโดยได้รับอิทธิพลจากนโยบายสงครามการค้าของประธานาธิบดีทรัมป์นะครับทำให้ราคาทองคำมีการเหวี่ยงตัวค่อนข้างจะแรงเลยนะครับเราก็ยังสามารถติดตามข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับราคาทองคำได้ผ่านทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับทั้งทาง YouTube ทางเพจทางเว็บไซต์ทาง TikTok รวมถึงทาง Telegram นะครับวันนี้ราคาทองคำยังคงยืนเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ไม่ได้นะครับขณะที่สหรัฐเองก็ได้รับชัยชนะจากเรื่องของกำแพงภาษีที่นำโดยประธานาธิบดีทรัมป์นะครับหลายๆประเทศโดนจัดเก็บภาษีกันอย่างทั่วหน้าเลยนะครับต้องมาดูนะครับว่าทิศทางหลังจากนี้ราคาทองคำจะไปยังไงต่อนะครับเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับมาดูมุมมองของคุณหมอกฤชรัตน์เลยครับว่าทองคำเองได้รับอิทธิพลได้รับแรงกดดันจากชัยชนะของประธานาธิบดีทรัมป์ในครั้งนี้อย่างไรบ้างแนวโน้มราคาทองคำมีโอกาสจะดีดตัวกลับขึ้นไปต่อได้อีกหรือไม่เราจะวางแผนการลงทุนกันอย่างไรดีติดตามได้เลยครับสวัสดีครับนายแพทย์กฤชรัตน์ครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่านทางระบบ MTS Gold แล้วก็นักลงทุนที่เฝ้าตาม Gold Around อยู่ณขณะนี้นะครับ
ครับ
สำหรับในสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกของเดือนกรกฎาคมก็เรียกว่าเข้าสู่ไตรมาสสาม
ครับผม
ทองคำในช่วงสองวันมานี้เนี่ยปรับตัวลดลงมาต่อเนื่องนะครับถามว่ามาจากอะไรตอบว่ามาจากเรื่องของการที่สหรัฐเริ่มปิดดีลการค้าต่างๆได้ร้อยละเก้าสิบแล้ว
อืม
แล้วก็เป็นดีลที่สหรัฐอเมริกาเป็นผู้กำหนดหรือเป็นผู้ได้เปรียบทั้งสิ้นในการกำหนดนะครับ
ครับ
นอกจากกำหนดในเรื่องของกำแพงภาษีแล้วเนี่ยยังสามารถต่อรองให้ประเทศคู่ค้าหลายๆแห่งเนี่ยลดกำแพงภาษีที่ตัวเองจะส่งออกไป
อืม
นะครับก็เรียกว่าอย่างประเทศไทยก็เหลือศูนย์เกือบทุกรายการใช่ไหม
ครับอือฮึ
เวียดนามก็ศูนย์อินโดก็ศูนย์ฉะนั้นก็เรียกว่าอีกหน่อยสินค้าอเมริกาก็มีโอกาสที่จะขายได้มากขึ้น
ครับ อืมอือฮึ
ตรงนี้นำมาสู่การแข็งค่าของค่าเงินดอลลาร์
อือฮึอือฮึ
แน่นอนพอทุกอย่างเนี่ยมันไปตามที่ทรัมป์ต้องการก็ได้เงินมากขึ้นเข้าประเทศในช่วงที่ผ่านมากว่าห้าเดือนเนี่ยก็มีเงินบวกเข้ามาประมาณแสนกว่าล้านเหรียญ
ครับ
ก็เลยทำให้ดอลลาร์ index เนี่ยปรับตัวสูงขึ้นครับจากระดับเก้าสิบเจ็ดเมื่อห้าวันก่อนเป็นเก้าสิบแปดเป็นเก้าสิบเก้าณขณะนี้เป็นหนึ่งร้อย
อือฮึ อืม
ดอลลาร์ index เนี่ยจากเดิมที่เป็นทิศทางแนวโน้มขาลงมาตลอดระยะเวลาเจ็ดเดือนก็เรียกว่าเริ่มพลิกกลับในช่วงหนึ่งสัปดาห์ที่ผ่านมา
อืม ครับ
พลิกกลับแล้วก็ดูเหมือนจะเป็นขาขึ้นด้วยในระยะสั้นๆนะฮะ
อือฮึอือฮึ
แต่ว่าขึ้นไปได้ไกลไม่ไกลเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน
ครับ
แต่ว่าตอนนี้ดอลลาร์ index เนี่ยขึ้นทะลุแนวต้านระยะสั้นแรกที่ระดับ เก้าสิบแปดจุดห้า แล้วกำลังทดสอบแนวต้านระยะสองซึ่งเป็นแนวต้านที่เราเรียกว่าเส้นค่าเฉลี่ยร้อยวันเนี่ยที่ระดับประมาณ
อืม
เก้าสิบเเก้าจุดเก้า
ครับ อือฮึ
เช้านี้ dollar index ขึ้นมาที่หนึ่งร้อย
อือฮึ
คราวนี้พอ dollar index ขึ้นหมายความว่าดอลลาร์แข็งซึ่งแน่นอนพอดอลลาร์แข็งทองก็ร่วง
ครับ อืม
นะครับคราวนี้ทองร่วงอย่างไรก็จะเห็นได้ว่าในช่วงสามเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทองคำเนี่ยมันเคลื่อนตัวในกรอบ sideway แล้วก็สวิงขึ้นสวิงลงสวิงขึ้นสวิงลงเนี่ย
ครับ
ตอนนี้กรอบหลักๆของทองคำเนี่ยอยู่ระหว่าง สามพันสามร้อย ถึง สามพันสามร้อยห้าสิบ เหรียญ
อืม
นะครับก็เคลื่อนอย่างเงี้ยมาสามเดือนมีบางครั้งขึ้นบางครั้งลงตอนนี้อยู่ในช่วงที่ทะลุลงมานะฮะทะลุสามพันสามร้อย
อือฮึ ครับ อือฮึ
เหรียญซึ่งถือว่าเป็นแนวรับสำคัญในระยะสั้น
ครับอือฮึ
นะครับ ทำให้ภาพหลักๆของทองคำในระยะสั้นตอนนี้เป็นขาลง
อืม
เป็นขาลง
ครับ
ซึ่งก็ต้องบอกว่านักลงทุนก็จะต้องมีความระมัดระวังมากขึ้น
อือฮึ
ในช่วงนี้นะครับเพราะว่าทองคำเนี่ยถูกกดดันจากสภาวะของสงครามการค้าที่จบสิ้นเมื่อวันสองวันนี้ครับ
อืม แต่ว่าถ้าเกิดเราดู action ของราคาทองคำลงก็ลงไม่ลึกนะครับคุณหมอ ถึงลงลึกก็ลงลึกไม่นานก็พยายามกลับมายืนเหนือ สามพันสามร้อย ดอลลาร์ ตรงนี้มองปัจจัยอะไรบ้างครับที่หนุน อ่า แรงหนุนตรงนี้อยู่
ก็เราก็จะเห็นได้ว่าโดยภาพรวมๆเนี่ยในระยะยาวทองคำก็ยังถือว่ามี positive จากเรื่องของการที่ดอลลาร์อ่อนค่าในระยะยาว
ครับ อือฮึ
แต่เมื่อกี้ผมย้ำแล้วว่ามันเป็นภาวะระยะสั้นที่เข้ามาแล้วก็รับข่าวแล้วเป็นภาวะ
ๆ อืม ๆ
risk on
ครับ
นักลงทุนก็กลับเข้าไปลงทุนในตลาดหุ้นมากขึ้นดังนั้นตอนนี้เนี่ยก็เลยทำให้ราคาทองคำร่วงหลุด
อือฮึ
สามพันสามร้อย คราวนี้ถามว่าเอ๊ะมันก็เหมือนมีแรงรับที่ดีนะบริเวณนี้
อืมๆครับ ๆ อืม
ลงมาเด้งขึ้นลงมาเด้งขึ้นก็อย่างที่บอกว่าตรงนี้ครับเป็นจุดวัดใจมากๆเลยว่า
อืม
ไปต่อหรือว่าจะพักก่อน
อืม
ซึ่งตอนนี้มันพักอย่างเงี้ยมาสามเดือนละซึ่งก็เราก็ยังวิเคราะห์ว่าในช่วงหนึ่งเดือนข้างหน้านับจากนี้นะครับ
อืม ครับ
สิงหาถึงสิ้นเดือนเนี่ยน่าจะเคลื่อนตัวอยู่ในกรอบ sideway
อือฮึ
sideway
ครับผม
แต่ดูแล้วภาพค่อนข้างจะเป็น sideway down ค่อนข้างโดยมีแนวต้านหลักที่
อืม
สามพันสามร้อยห้าสิบ
ครับ
นะครับเพราะนี้ตอนนี้ สามพันสามร้อย เหรียญเนี่ยถ้าถ้าในสองวันยังไม่ดีดขึ้นมาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังว่า
อืม
สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ เอาอยู่ไหมและเป็นระดับถัดไปที่
อืม
สามพันสองร้อยห้าสิบ เราไม่คิดว่าการตกจะตกลึกเราคิดว่าจะตกสูงสุดเนี่ยไม่น่าจะเกิน
อืม ครับ
สามพันสองร้อย เหรียญนะฮะดังนั้นในช่วงแบบนี้จะเป็นช่วงที่นักลงทุนระยะยาวหรือนักออมเนี่ยทยอยเข้าซื้อเก็บได้ครับ
อืมอือฮึ ดีลการค้าหลังจากนี้เองยังคงต้องติดตามกับประเทศไหนที่น่าสนใจบ้างครับ
ตอนนี้ต้องบอกว่าไม่มีอะไรที่น่าสนใจละเพราะว่าอย่าลืมว่าดีลที่จบไปเนี่ยเป็นมากกว่า
อ๋อเหรอครับ อืม
สิบ ประเทศหลักๆที่มีการค้ามากกว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์
อืม
กับสหรัฐอเมริกา
อืมอืม
ซึ่งจบไปหมดแล้ว
อืม
แล้วก็ประเทศที่เหลือเนี่ยอีก สามถึงสี่สิบ ประเทศเนี่ยส่วนใหญ่เป็นดีลเล็กๆไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับซึ่งจะเห็นได้ว่าตลาดหุ้นตอบรับหมดแล้ว
อืม ครับ ครับ
แล้วก็ค่าเงินดอลลาร์ตอนนี้ก็ตอบรับ full blown ก็บวกขึ้นมาเยอะ
อาๆ
ดังนั้นตอนนี้โดยองค์รวมก็เป็นช่วงที่เรียกว่าตลาดสหรัฐอเมริกาได้เปรียบในทุกตลาด
ครับ
ตลาดหุ้นดีดาขึ้นมาจนทำ all time high เมื่อสักอาทิตย์ที่แล้วนะ
<chuckles> ครับครับ อา ๆ ๆ
ตอนนี้ก็ถามว่ามันก็ทรงๆอ่ะก็ถามว่ามันมันแต่ว่ามันก็ถือว่าดีที่สุดในโลกแล้วเพราะว่าตลาดไปประเทศไทยหรือตลาดที่อื่นมันก็ไม่ได้ดีเลย
อืม อืม ครับอืมๆ
นะฮะ ฉะนั้นในเฟสต่อไปก็ต้องดูต่อว่าในระยะกลางกับยาวเนี่ย
อืม
สภาพตลาดจะเป็นอย่างไรครับ
กำลังจะถามมุมมองคุณหมอเลยว่าหลังจากนี้ทรัมป์จะ action อะไรต่อไปครับคุณหมอพอจะคาดการณ์ได้ไหมครับ
เออโดยภาพหลักๆเนี่ยทรัมป์ยังคาดหวังที่จะเห็นดอลลาร์อ่อน
อ๋อเหรอครับ
เพราะว่าการที่ดอลลาร์อ่อนจะเป็นประโยชน์ต่อหนี้สิน
หนี้สินอืม
ที่มีเยอะถึงสามสิบเจ็ดล้านล้าน
ๆครับ
ถ้าดอลลาร์ยังแข็งอยู่การค้าก็จะยากอันที่สองทรัมป์ก็ยังคาดหวังการลดดอกเบี้ยของเฟดนะครับดังนั้นในสภาวะถัดไปก็คือเป็นสภาวะที่เล่นเกมเรื่องพยายามที่จะเป็นบุคคลระดับโลกที่สร้างสันติภาพให้กับโลกเรา
อา อืม <chuckles> ครับ
เพื่อได้รับรางวัลโนเบล
<chuckles> ครับ
ในสาขาสันติภาพ
อะฮะ
นะฮะอาจจะเห็นภาพต่อไปเนี่ยทรัมป์ยืนถือคบเพลิงอยู่หน้านิวยอร์ก
<chuckles> <chuckles> ครับครับ <chuckles> ครับ
<laughs> แทนแทนแทนนางงามอเมริกา
<chuckles> ครับครับ
อันนี้ทำคาดหวังมากนะครับซึ่งเขาก็บอกนะเมื่อเขาทวีตว่าเขาเนี่ยสร้างสันติภาพให้กับโลกครั้งนี้เป็นครั้งที่หกครั้งที่หกเกิดที่ไหนเกิดที่ชายแดนไทยกับกัมพูชา
อืมๆ ครับ อืม <chuckles> กัมพูชาครับ แต่แต่แต่ผมเห็นเขาพยายามเอาภาษีการค้าเข้ามาข่มขู่เรื่องของเอ่อเรื่องของความขัดแย้งเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของรัสเซียเองหรือว่าตัวของของไทยเองก็พยายามจะเอาเข้ามาตรงนี้เช่นเช่นเดียวกันใช่ไหมคุณหมอ
<laughs> เอ่อในเฟสถัดๆไปผมคิดว่ามันไม่น่าจะได้ผลอะไรละ
อ๋อครับ
นะคือตอนนี้ทุกคนรู้รู้ทางหมดแล้วว่าเอ้ยมันก็เป็นประเภทแบบซัดหนักๆก่อน
อือฮึ อืมๆ ครับ
จำได้ไหมครับว่าครั้งแรกที่ประกาศออกมาเนี่ยโอ้ยทุกคนร้องจ้าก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 นะ
อาใช่ๆๆๆๆๆครับ
แล้วก็ทุกคนก็บอกว่าโอ้ยไม่ได้มันต้องต่อรองอย่างงู้นจะสู้อย่างนี้จะสู้อย่างนั้นปรากฏว่าไปถึงอ่ะ
อืมอืมๆ อืม
อยากได้อะไรฉันให้หมดเลย
ครับอืม
ให้หมดเลยคุยไปคุยมายกให้ทุกอย่าง
ครับ
นะฮะแล้วก็สมัยก่อนไทยเราเนี่ยตอนนี้ได้สิบเก้าดีใจกันทั่วโลกทั่วประเทศเลย
อืม ครับ อืม
แต่ก่อนหน้านี้ตอนที่เราบอกว่าโอ้ยมันน่าจะเหลือแค่สิบนะ
อืมๆ
อะไรเงี้ยก็เอาเป็นว่าโดยภาพรวมเนี่ยอเมริกาชนะทรัมป์ได้เปรียบ
อืม
นะฮะแล้วก็ทองคำก็ยังอยู่ในช่วงที่เรียกว่าอยู่ในภาวะสุกดิบแล้วกัน
อืม
นะฮะแต่สุกดิบในที่นี้ผมมองว่ามันเป็นสภาวะที่ทองคำเนี่ยกำลังสะสม ราคาณตรงนี้
ครับ
หมายความว่าถ้าตรงนี้มันยืนได้จนถึงอีก สองสาม เดือน มันก็คือเป็นราคาฐานใหม่ของราคาทองคำณขณะนี้
อืม
เพราะว่าตลอดระยะเวลา สองสาม ปีเนี่ยมันขึ้นมาเร็วมาก ขึ้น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 ลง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 ขึ้นขึ้น แต่ช่วง สาม เดือนเนี่ยโอ้โหมันทรงตัวมาก
อืม
แล้วดีที่สุดคือมันทรงเหนือระดับ ห้าหมื่น จนมีหลายคนบอกเอ๊ะมันจะหลุด
อืม
ห้าหมื่น ไหม ซึ่งเราก็ยังคิดว่าโอกาสที่จะหลุดน่าจะยากมาก
ใช่ใช่ มันแค่แฉลบลงไปนะครับคุณหมอ
หรือ
ใช่ไหมครับ
ใช่มันแค่จะเห็นอย่างที่หนุ่มบอกว่าลงมาแฟบขึ้นลงแฟบขึ้น
อ่าใช่ ใช่ครับ
มันก็มีมือที่คอยรับอยู่ตลอด นั่นหมายความว่าแรงขายมันก็ไม่ได้หนักมาก
<chuckles> ครับ
แล้วก็แรงซื้อก็ยังเป็นแรงซื้อที่รอรับ
อืม
ดังนั้นการตกก็เลยตกไม่ลึกครับ
ครับ อย่างนี้แม่ทองสุกแนะนำกลยุทธ์การลงทุนยังไงดีครับ
ก็แบ่งเป็นสองช่วง
ครับ
นักลงทุนที่เป็นนักลงทุนระยะยาวกับนักลงทุนประเภทออม อันนี้แนะนำให้ทยอยซื้อเก็บณบริเวณระดับ
อืม
ห้าหมื่นแปดร้อย ถึง ห้าหมื่นเก้าร้อย ซื้อเก็บทยอยซื้อ
ครับ
อาจจะซื้อไม้ละ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตก็แล้วแต่ที่คุณถนัด
ครับ
เรียกว่าทยอยเข้าออมและทยอยเข้าลงทุน โดยหวังผลเป็นระยะยาวอย่างที่เมื่อกี้บอก
อืม ครับ
คราวนี้นักลงทุนกลุ่มที่สองที่เป็นนักลงทุนเก็งกำไรใน Gold ออนไลน์หรือเก็งกำไรใน Gold Futures นักลงทุนกลุ่มนี้จะต้องระมัดระวังเรื่องการบริหารความเสี่ยง
อืมอืม
เพราะว่ามันหลุด
อืม
สามพันสามร้อย หลายๆคนก็อาจจะขาดทุนอยู่
ครับ
ดังนั้นเป็นจุดที่อาจจะต้องตัดขาดทุนบ้างบริหารความเสี่ยง แล้วก็กลับมาช้อนเมื่อราคาอ่อนตัว
อือฮึ
นะฮะตอนนี้เป็นช่วงจังหวะที่นักลงทุนเก็งกำไรเนี่ยจะต้องจับตาดูตลาด ถ้าหลุด สามพันสองร้อยเก้าสิบ อีกทีคืนนี้ผมคิดว่าหนีก่อน
ครับ อือฮึ
นะฮะหนีก่อนแล้วก็มาช้อนซื้อที่ สามพันสองร้อยหกสิบ หรือต่ำกว่าครับ
สามพันสี่ร้อย สามพันห้าร้อย ยังมีโอกาสเปิดกว้างอยู่ไหมครับปีนี้
ผมยังมั่นใจว่าโอกาสที่จะขึ้นไป test high เดิมที่ สามพันห้าร้อย ในช่วงปลายปียังมีสูง
อืม
นะฮะ สูงมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และยังเชื่อว่าน่าจะเห็น
อือฮึ
all time high ในช่วงประมาณเดือนธันวาคมครับ
ปัจจัยหนุนคืออะไรครับคุณหมอ ที่น่าจะเป็นตัวไดสำคัญเลย
น่าจะเป็น ปัจจัยหลักเนี่ยก็คือการลดดอกเบี้ยของเฟดซึ่งน่าจะเกิดในช่วงปลายปี
อ๋อ ของเฟด
แต่ผมเชื่อว่าปีนี้น่าจะมีครั้งเดียว
อืมอืม อ๋ออืม
กับปัจจัยที่สองก็คือเรื่องของการที่ดอลลาร์อ่อนค่า
ครับ
เพราะว่าดอลลาร์ที่แข็งเนี่ยอย่างที่ผมเรียนแล้วมันเป็นปัจจัยชั่วคราว
อ่า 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 ครับ
แล้วก็เป็นปัจจัยบวกมาจากเรื่องของกำแพงภาษี
ครับ
ถามว่ากำแพงภาษีเนี่ยมันจะดีตลอดเลยไหม ก็ดีกับคุณคนเดียวอ่ะคนอื่นเขาไม่ดีกับคุณด้วย
อา <chuckles> ครับ <chuckles> ใช่ใช่
มันไม่มีใช่ไหมมันเป็นสภาวะที่โลกมันถูกบีบ
อืมอืม ครับ
เพราะว่าสหรัฐอเมริกากลายเป็นผู้ซื้อรายใหญ่ในระดับโลก
อืม
ทุกคนต้องง้อเขาอ่ะ
อืม อืม
ถามว่า จากเดิมโลกมันเปลี่ยนระบบไปหมด จากเดิมที่เป็น free trade มันกลายเป็น
อืม
regional trade
ครับ
มันกลายเป็นเรื่องที่ตอนนี้มันต้องเปลี่ยน
อือฮึ
แต่ถามว่าเปลี่ยนไปแล้วทุกคนชอบใจไหม ผมว่าไม่มีใครชอบใจหรอก
และไม่น่าจะไม่น่าจะยั่งยืนนะคุณหมอถูกไหม
เออ ก็อย่างน้อยก็น่าจะสามปีที่ทำอยู่นะ
โอ้โหครับ
เออ อย่างน้อย
ครับ
เออ แต่ในที่สุดในประเทศไทยอะถามว่า
อืม
ได้คุ้มค่าไหมอันนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจ ก็ต้องดูกันยาวๆครับ
อ่า ครับ โอเค วันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณหมอครับ
ยินดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัณยศิริ ประธานกรรมการกลุ่มบริษัท MTS Gold แม่ทองสุกนะครับ ที่มาร่วมแบ่งปันข้อมูลแบ่งปันมุมมองการลงทุนทองคำกับทางสมาชิกของ Gold Around นะครับ คุณหมอบอกว่าชัยชนะของประธานาธิบดีทรัมป์ครั้งนี้ยังไม่จบนะครับ ยังคงต้องติดตามความคืบหน้าระยะถัดไปอย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าชัยชนะครั้งนี้เองได้ส่งผลให้เงินดอลลาร์เนี่ยกลับมาแข็งค่าทั้งที่ตัวทรัมป์เองอยากให้เงินดอลลาร์อ่อนค่านะครับ เพราะว่าจะเป็นการแบ่งเบาเรื่องของภาระหนี้สินของสหรัฐครับ เพราะว่าหลังจากนี้เองต้องมาดูท่าทีของเฟดแล้วครับว่าจะมีการดำเนินนโยบายเรื่องของดอกเบี้ยอย่างไรบ้าง ในส่วนของทองคำเองคุณหมอก็มองนะครับ เมื่อราคาย่อตัวยังเป็นจังหวะที่เข้าซื้อสะสมนะครับ แนวรับ สามพันสองร้อยเจ็ดสิบ สามพันสองร้อยห้าสิบ ยังคงเป็นจุดที่เข้าซื้อได้มองว่าระยะยาวราคามีโอกาสดีดกลับไปทดสอบ all time high เดิมนะครับที่ สามพันห้าร้อย เผลอๆอาจจะสร้าง all time high ใหม่ด้วยซ้ำไปในปีนี้นะครับ เพราะว่าแรงหนุนจากปัจจัยต่างๆในระยะถัดไปของทองคำเนี่ยยังคงมีอยู่มากเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเองทองคำก็ยังคงเป็นขาขึ้นในระยะยาวอยู่นะครับ นี่คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นกำลังใจทีมมาแล้วนะครับ ขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ